บ่เป็นตามีปลาแต่ว่า ปลาบ่ลอย คือว่าเข้าหน้าหนาวแล้ว ไปหม้องใหม่ดีกว่า
นึกว่าฉันไม่รู้ไม่รู้ไม่ช่างชาเธอคิดอะไร ก็ตอนเธอไม่มีใครมารักกับฉันเข้าเวลา โอ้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 ละนอ เอ้า จะ จะจะ ฮะ นึกว่าฉันไม่รู้ไม่รู้ไม่ช่างชาเธอคิดอะไร ก็ตอนเธอไม่มีใครมารักกับ
ฮอดหม้องแล้ว เอาเอาเอาเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วล่ะ โอ้ตกใหญ่โอ้บ่ได้ขึ้นลำไว้โอ้ทันบ่น้อทันบ่น้อ จะปากจะปาก โอ้ จังจัง ถึกบ่น้อบัดนี้น้อ เอา ปิ้นท้องละงาง โอ้ยหลุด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 โอ้ยถึกแต่ว่ามัน โอ้มันหลุดบ่ถึกบ่น้อโอ้อยู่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  อยู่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  โอ้ย นึกว่าหลุด โอ้ยโอ้ยเกือบหลุด ลูกดอก โอ้ยลูกดอกไปจ้ะนะ ลูกดอกซอด โอ้ลูกดอกของโอ้ยของงามไหม โอ้เกือบบ่ได้ เกือบบ่ได้กิน <laughs> โอ้ตัวใส่งามอยู่หาขีดได้ละ ย้ายหมายมาหม้องบ้านร้าง เห็นแล้ว เห็นแล้วแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว เงาดำดำนี่ ถืกบ่น้อบัดนี้เนาะ เรียบร้อยเลยดิ้นจั๊วจ๊ะจั๊วจ๊ะบาดเนี่ย โอ้ยก็นึกว่าตัวใหญ่อยู่ในน้ำนึกว่าตัวใหญ่ดำคือ <laughs> ตัวเท่าสองนิ้วนี่ <laughs> เอาสองนิ้วก็เอาขึ้นมา โอ้งามอยู่ พอปนอยู่ <laughs> ยิงมันตายแล้วก็ต้องเอาแล้ว มาฮอดหม้องนี้คือเงียบแท้เนาะบัดนี้เนาะ ได้ยินแต่เสียงนกเขา ยิงนกเขานี่บ่ สงสัยสิเบิดหมานแล้ว โอ้ ว่าสิพาพี่น้องกลับแล้ว
ต่างคนเข้าใจ ต่างก็เรียนรู้ทุกอย่างเมื่อสองเราจะมองสิตาก็พอรู้ใจมีเธอมีฉันก็เป็นความหมายให้ใจผูกพัน ให้เรารักกัน ทุกๆนาทีชูมือสูงๆเอ้าจ้า ด้านหลังด้านหลังด้านหลังเวที จ้า เก่งมากเก่งมาก จ้า สิ่งเดียวที่มี นั่นก็คือรักยิ่งใหญ่ที่ให้เธอแต่วันนี้เราไม่ควรพบกันเพราะฉัน ต่างคนเข้าใจ